สวัสดีครับบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้านยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้ครับ มาพูดมาเว้าในเรื่อง ถั่วใบเหลืองใบด่างนะครับเด้อ เป็นปัญหา หนักหน่วง ของ ชาวสวนถั่วนะครับ ท่านที่ปลูกถั่ว บ่เหลืองก็แล้วไป แต่ว่าถ้าเหลืองเนี่ย ปัญหาหนักเลยครับ คิดหนักเลย อันกล้วยด่าง ที่ว่าดังๆเนี่ยเขาพอขายได้เนาะ แต่ว่ากล้วยด่างไอ้บักถั่วด่าง ใบเหลืองนี่ ใบสีทองมันขายบ่ได้ครับพี่น้องเสียหาย เสียหายเลย นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการ แก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องมันสำรวจตรวจแปลงปลูกนะครับเด้อ ถ้าแม่นเจอหรือว่าพ้อ มันกำลังเริ่มเหลือง นะครับ อาการแบบนี้ ให้พี่น้องถอนถิ่มเลยครับ พี่น้องถอนเลยหลกเลย บ่ต้องไปเสียดายครับ ถอนถิ่มเลยครับนี่ ดึงออกเลย แล้วก็เอาไปถิ่ม นอกแปลงปลูกเลยครับเด้อ อย่าสิฟาดถิ่มไว้อยู่นี่นะครับ มันสิลุกลามติดไปหมด เสียหายไปทั้งแปลงนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น การป้องกันในเบื้องต้นนะครับ เป็นการป้องกันที่ดีที่สุด เพราะว่าใบด่างใบเหลือง ของถั่วฝักยาว ยังไม่มียารักษานะครับ ยังบ่มีสารตัวใดที่จะมา ทำให้ หายได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง หมั่นสำรวจตรวจแปลงปลูก ถ้าแม่นเจอหรือว่าพ้อ ถอนถิ่มนะครับถอนถิ่มเลย ตัวที่สมบูรณ์แบบนี้อย่าไปถอนครับพี่น้อง ถอนเฉพาะ ซุ่มที่มีอาการ ทำท่าว่าสีเหลือง ทำท่าที่บ่สมบูรณ์นั่นแหละครับ แล้วเอาไปถิ่มนอกแปลงปลูกเลยครับเด้อ มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธี ภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ผม เฮ็ดอยู่ประจำนะครับ ก็คือ เอาขี้เถ้า มาหมัก น้ำไว้หนึ่งคืนครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาฉีดมาพ่นครับพี่น้อง อันนี้ก็ซอยได้เด้อครับเด้อ คลิปก่อนๆที่ผมลงเอาไว้นะครับ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งได้ครับพี่น้อง สำหรับวิธีการ ทำการเฮ็ดน้ำหมักขี้เถ้า เอามาฉีดมาพ่นให้ครับ พืชผักของเราได้ทุกชนิดนะครับ ฉีดให้บักถั่ว ต้านไวรัสนี่ก็ได้นะครับ ถั่วใบเหลืองใบด่างนี่ก็เอิ้นว่าถั่ว เป็นไวรัสนะครับชนิดหนึ่ง ซึ่งเฮ็ดให้บักถั่วใบเหลือง ใบเหลืองใบด่างนะครับ ซึ่งแก้ยากถ้ามันเป็นแล้วนะครับ มีแต่ตัดถิ่มถอนถิ่มเท่านั้นครับพี่น้อง ไปซื้อยาแนวใดแพงส่ำใดมาฉีดมันก็บ่หายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ น้ำหมักขี้เถ้าฉีดตั้งแต่ น้อยๆนะครับ ตั้งแต่ เริ่มปลูกมันผลิใบขึ้นมาเนี่ยก็ ซอยได้ครับพี่น้องเพราะผมสิทำแบบนี้อยู่ประจำนะครับ สำหรับพี่น้องที่ มีปัญหาในเรื่องใบด่าง ใบเหลืองของถั่วฝักยาวเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามเด้อครับเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ